จุดมุ่งหมายของเรามุ่งหมายของคนที่มองเราอยู่ สำเร็จหรือไม่สำเร็จนะครับ อยู่ที่เรา พูดให้ชื่นใจหน่อยนะ
ที่เขาเคยผ่านมาอาเซียนพาราเกมที่ อินโดนีเซียเขาได้3เหรียญทอง แล้วก็เอเชียนพาราเกมที่หางโจวก็ได้เหรียญทองแดงมา2เหรียญทองแดง ครับผม
แต่มันก็ต้อง วิ่ง นาแหมคนนั้นเขาวิ่ง อะไรนะเทพบิวอะไรเลย
เทพบิว
แค่ยังไม่ถึงรอบสุดท้ายยังดังขนาดนั้นเลย
ครับ
วิ่งชิงเหรียญทองเขาให้ได้นะ สู้ๆ ครับ
ขอบคุณครับ
คุยไม่เก่ง
เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายรูปเอ้า
จริงๆเป็นโอกาสดีนะครับที่น้องได้มีโอกาสไปเป็นตัวแทนของประเทศไทยนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นตัวแทนของจังหวัดเพชรบุรีเราด้วย วันนี้เนี่ยมาเจอน้องที่จะไปแข่งพาราลิมปิกนะครับที่ฝรั่งเศส นะครับก็ มองดูหน่วยก้านแล้วเนี่ย น่าจะประสบความสำเร็จกลับมานะครับเราก็รอความ สำเร็จตรงนี้แล้วก็รอชื่นชมนะครับ สำหรับภาพรวมของจังหวัดเนี่ยยังมองว่าศักยภาพ เรื่องกีฬาของเราเนี่ย น่าจะทำได้ดีกว่านี้นะครับแล้วก็เชื่อว่าหลายภาคส่วนเนี่ยก็พร้อมที่จะผลักดันพร้อมที่จะให้การสนับสนุนแล้วก็เป็นกำลังใจให้นะครับ เราคง อยากเห็นความสำเร็จที่เกิดจากคนจังหวัดเพชรบุรี นะครับแล้วก็สร้างชื่อเสียงกับประเทศชาติ ตรงนี้เนี่ยฝาก เป็นสิ่งที่คนทั้งจังหวัดเพชรบุรีนะครับ เป็นกำลังใจให้กับน้องนะครับแล้วก็นั่นแหละรอความสำเร็จ ฝากทางโค้ชฝากทางผู้ฝึกสอนด้วยว่า ผมเชื่อว่าถ้าน้องเขามีแรงขับ มี drive อะไรที่สามารถจะทำให้ ดึงความสามารถทั้งหมดออกมาให้ได้อย่างเต็มที่เนี่ย ผมว่าเราน่าจะสร้าง ประวัติศาสตร์ ที่ เป็นที่ชื่นชมของทุกๆคนได้นะครับแล้วก็เชื่อครับว่า ทำได้แน่ นะ ตั้งใจเยอะๆคนอื่นตั้งใจแค่ไหนเราตั้งใจมากกว่า เขาฟิตแค่ไหนเราฟิตกว่าเขาเหนื่อยแค่ไหนเราเหนื่อยกว่า เราจะได้สำเร็จมากกว่าเขานะครับ ขอบคุณขอบคุณ แล้วก็โชคดีกลับมา <laughs>
ส่วนของความคาดหวังในฐานะโค้ช
น้องเคยผ่านการแข่งขัน กีฬาในกรีฑาอาเซียนพาราเกมที่อินโดนีเซีย ได้มา3เหรียญทองครับวิ่ง100เมตร200เมตรและ400เมตร ครั้งต่อมา อาเซียนพาราเกมที่กัมพูชาครับได้มา2เหรียญทองวิ่ง100เมตรกับ200เมตร แล้วก็มาแข่งขันเอเชียนพาราเกมที่หางโจวที่ผ่านมานะครับได้เหรียญทองแดง2เหรียญทองแดงครับวิ่ง100เมตรกับ200เมตรครับผมแล้วครั้งนี้ก็ได้ผ่าน qualify ที่จะไปพาราลิมปิกที่ฝรั่งเศสครับผม ในการแข่งขันครั้งนี้ครับ ผมแล้วก็ผู้สอนก็ จะทำให้ดีที่สุดแล้วกันนะครับว่า จะทำให้เต็มที่เพื่อ จังหวัดเพชรบุรีแล้วก็ของประเทศไทยครับผม
เชื่อมั่นไหมคะว่าจะชนะ ถ้าชนะยกมือว่าสู้สู้หนึ่งสองสาม
สู้ๆค่ะ
โอเค ค่ะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณมากค่ะ